สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องของ MGC อีกแล้วค่ะ วันนี้เห็นภาพที่หน้าจอทราบทันทีเลยว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไร เราจะคุยกันเรื่องตุ๊กตุ่นถุงและถั่วค่ะ ก็คือตุ๊กตุ่นถุงถั่วที่เป็นของเล่นเก่าของเล่นโบราณ หรือว่าจะเรียกว่าของเล่นเรโทรของเล่นย้อนยุค ซึ่งสมัยนี้เนี่ย เราต้องเรียกว่าเป็นของสะสมแล้วนะคะ เพราะว่า มันไม่มีผลิตมาแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ทุกท่านกำลังเห็นตอนนี้เนี่ยมันเป็นของ MGC นะคะ เราเพิ่งผลิตออกมา เราเรียกว่าเราทำเป็นของเลียนแบบของเล่นโบราณสำหรับ คนที่ชอบสะสมโดยเฉพาะของเราเนี่ยเราจะเน้นการทำของเล่นที่เป็นแนวผีไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กตุ่นถุงถั่วตัวแรกของเราก็เลยออกมาเป็นโมเดลผีกระสือ มีทั้งตัวอ่อนและตัวแข็งนะคะ ซึ่งวันนี้มีเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งเราจะมีการ คุยกับแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งก็คือคุณมดไวตามิวหรือว่าเป็นนักออกแบบของ MGC ของเราค่ะ ตุ๊กตุ่นถุงถั่วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ทราบว่าเก็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เก็บมานานแล้วครับตั้งแต่ประมาณ 2,500 ผมเกิดเป็นช่วงกลางของยุค ตุ๊กตุ่นที่กำลังโด่งดัง 2511 10 11 ราวๆนี้แต่ตุ๊กตุ่นแอนเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันมีตุ๊กอยู่2ประเภทประเภทหนึ่งคือตุ๊กตุ่นแอนเป็นตัวใหญ่ ที่เขาใช้สะสมกันที่คนกำลังสะสมกันกับตุ๊กตุ่นที่ใช้ทอยเส้นที่เรียกว่าตุ๊กตุ่นถุงถั่ว
อ๋อ อันนี้ตุ๊กตุ่นก็คือตุ๊กตุ่นที่อยู่ในถุงถั่วแบบนี้เนี่ยคือเอาไว้ทอยเส้นที่เขาเอาไว้มัดขาเอาไว้มัดลวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับนั่นนะครับ
โอเค ทีนี้เนี่ย คือปกติเนี่ยการทอยเส้นเนี่ยคือเขาจะต้องซื้ออันนี้หรือว่ามันแถมมากับอะไรคะ
อ๋อตุ๊กตุ่นถุงถั่วเนี่ยในหนึ่งซองของขนมประเภทนี้เนี่ยมันจะมีถั่วอบกะทิอยู่ประมาณ3-4เม็ดหรือ5เม็ดราวๆนี้
โอเค
นะครับแล้วก็จะมีตุ๊กตาที่เรียกกันว่าตุ๊กตุ่นเนี่ยอยู่หนึ่งตัว เราไม่สามารถรู้ได้ว่าในถุงนั้นเราจะได้ตัวไหน
เพราะว่าถุงมัน
มันปิดมันเป็นซองปิดผนึกอันนั้นคือรุ่นโบราณครับอันนี้ก็คือ
อืม อืม
ของบริษัทหนึ่งยี่ห้อหนึ่ง แล้วสมัยนั้นมีเป็นสิบสิบยี่ห้อ
อืม
ดังนั้นเด็กจึงมีโอกาสที่จะเจอตุ๊กตาแปลกๆหรือตุ๊กตาแปลกๆเนี่ย ได้มากมาย
โอเค ไอ้ตุ๊กตุ่นพวกนี้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่มันเป็นโอลิฟเนี่ย มันเป็นงานที่เป็นงาน character หมดเลยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน character จากภาพยนตร์ทั้ง ภาพยนตร์ทางตะวันตกภาพยนตร์ญี่ปุ่นภาพยนตร์ไทย หรือภาพยนตร์อื่นๆที่นอกเหนือจากนี้อาจจะเป็น character จากในหนังสือการ์ตูนก็ยังมีเลยครับ
เออเดี๋ยวนะคะมันจะเป็น character ของการ์ตูนหรือของหนัง
ไม่จำเป็นมันอาจจะเป็นทั้งภาพยนตร์ทั้งภาพยนตร์การ์ตูนหรือหนังสือการ์ตูนก็ได้
อืมโอเคทีนี้มันก็จะตัวแบนๆแบบนี้
การที่ตัวแบนเนี่ยมันมีเหตุผลในการที่เขาทำออกมาให้แบนแบบนี้ คือถ้าเป็นตัวหนาหรือว่ามีแขนขาที่ท่าทางต่างๆในการโพสท่าเหมือนจริงมันจะถอดออกมาจากแม่พิมพ์ซึ่งเป็นแม่พิมพ์โลหะยาก ดังนั้นเขาจึงทำให้ตัว ตุ๊กตุ่นเนี่ยแบน มีความแบนแล้วก็แขนขาอยู่ในแนวระนาบทั้งหมดเพื่อถอดง่าย
อืมแล้วก็ไม่มีสีมีแค่สีเดียวทั้งตัว
เราเรียกการฉีดเป็นการฉีดพลาสติกเป็นสีมากกว่า
อ๋อ
แล้วตุ๊กตุ่นที่มีอยู่สองแบบคือตัวแข็ง อย่างที่เราเรียกกันว่าตัวแข็งและตัวอ่อนหรือที่เรียกกันว่าตัวยาง เนื้อพลาสติกสองอย่างจะแตกต่างกัน
อืม อันนี้คือตัวยางแล้วก็ถ้าเป็นของ
ตัวยาง
MGC จะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ตัวยางคือตัวนี้นะคะนี่ พวกนี้นี่เอาไปทอยเส้นได้
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นตัวแข็งทอยเส้นได้ไหม
ตัวแข็งก็ทอยเส้นได้ครับเพราะแต่ต้องเป็นตัวขนาดเล็ก
แล้วหักไหม
มีหักบ้างแต่น้อยเพราะส่วนใหญ่เขาจะเอาตัวแข็งเนี่ยไปฝน กับถนนนะให้เรียบ
อืม
เพื่อการทอยให้มัน เรียกว่าตรงที่เขาตั้งใจไว้ว่าจะให้อยู่ตรงไหนหยุดจุดตรงไหนมากกว่า
อืม
มันก็เป็นเทคนิคในการเล่นของเด็กสมัยนั้นนะครับ
อันนี้เข้าใจว่าใครที่อยู่ในยุคที่เป็นยุคที่สะสมหรือว่ายุคที่เคยเล่นทอยเส้นเนี่ยน่าจะมีกันทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก็บไว้แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ย เข้าใจว่าตุ๊กตุ่นถุงถั่วหรือว่าไอ้ตุ๊กตาที่อยู่ในถุงถั่วเนี่ยราคาจะสูง
ใช่ครับ
อืม
เป็นของสะสมที่มีราคาอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
อืม เพราะว่าสมัยนี้หาไม่ได้ ใครที่หาได้ไหมคะยังหาได้อยู่ไหม
อืม ตัวตุ๊กตุ่นถุงถั่วสมัยนี้มันผมว่าไม่น่าจะมีแล้วล่ะ เพราะว่าตุ๊กตุ่นแอนแม้แต่ตุ๊กตุ่นแอนเองเนี่ยเท่าที่เห็นครั้งสุดท้ายคือในราวปี 2542 ราวๆนั้น แล้วร้านที่ขายครั้งสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ในสำเพ็งและปัจจุบันก็เลิกกิจการไปแล้ว
อืม โอเค เพราะฉะนั้นของที่เราเห็นกันในตลาดตอนนี้ที่ยังมีอยู่อย่างตัวเนี้ยก็เรียกว่าเป็นของมือสองแล้วแหละ เราไม่มีทางได้ของใหม่
ไม่มีทางครับ
ของยิ่งเก่ายิ่งแพงถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ตลาดที่เป็นตลาดของนักสะสมที่เล่นของพวกนี้เนี่ยก็ ยังคงหาซื้อได้อยู่
ใช่ครับหาซื้อได้ตามเพจตามอะไรทั่วๆไปจะมีกลุ่มอะไรพวกนี้อยู่
โอเค
แต่ราคาสูงมาก
เว็บไซต์ก็มีนะคะ เว็บไซต์ Book and Art ก็มีจำหน่ายนะคะ โอเค
ครับ
ฝากโฆษณาด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาต่อกันที่ของ ตุ๊กตุ่นถุงถั่วของ MGC นะคะ MGC เราเนี่ย ได้ออกถุงถั่วหรือว่าตุ๊กตุ่นถุงถั่วมาเมื่อประมาณต้นปี เพื่อที่จะเป็น เป็นกิมมิคพิเศษในงานที่เราจัดเมื่อเดือนประมาณเมษายนนะคะ ทีนี้เนี่ยเราได้ ทำของเล่นเรโทรพวกนี้ออกมาเป็นของเล่นเลียนแบบ ซึ่งเราจะมีรายละเอียดเนี่ย ตามนี้โอเค แล้วก็ด้านหลังเราก็จะมีให้รายละเอียดด้วย ผลิตภัณฑ์วัสดุใช้สำหรับทำอะไรขนาดเท่าไหร่ขนาด 2.5 นิ้ว ในถุงเนี่ยจะมีอะไรบ้างจะมีตุ๊กตุ่นคละสีนะคะมีตัวอ่อนหรือตัวแข็งแล้วแต่นะคะ แล้วก็ข้างในนี่ก็จะมีถั่วนี่จับดูจะเป็นรอยถั่วนะคะซึ่งมันก็คือชิ้นนี้ จริงๆแล้วมันทานได้นะคะแต่ว่าเราไม่แนะนำให้ทานนะคะเพราะว่า มันถูกแยกออกมาอาจจะไม่ไฮยีนแล้วแล้วก็อาจจะอยู่มาสักระยะหนึ่งหลังจากการแพ็คแล้วเพราะฉะนั้นนี่ไม่แนะนำให้ทานแต่เรียกว่าเป็นกิมมิคสำหรับเป็นของเล่นแนวเรโทรดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสีเรามีหลากสีเทียบกันให้ดูว่าเป็นของเก่าถ้าเป็นของโบราณ ของโบราณกับของเราอันนี้ ของเราเนี่ยจะถุงใหญ่มากๆไซส์ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตุ๊กตุ่นถุงถั่วปกติ มันมีใหญ่กว่านี้ไหม
มีครับมีหลายขนาดมาก
โอเค ใหญ่ขนาดนี้บ้างไหมคะ
ก็จะมีบางยี่ห้ออย่างตาที่เป็นเปาบุ้นจิ้นเป็นอะไรพวกนี้ครับก็จะใหญ่กว่านี้สักหน่อยนึง
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่ามันก็มีหลากสีและหลากไซส์ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยเราต้องซื้อถูกต้องไหมคะมันไม่ได้แถมมากับอะไร
ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็คือในถุงเด็กที่เด็กซื้อเนี่ยก็จะกินถั่วด้วย
บางทีก็ไม่เด็กไม่สนใจถั่วหรอกครับเด็กสนใจไอ้ตุ๊กตุ่นที่อยู่ข้างในซะมากกว่า
อืโอเคก็คือ เด็กก็ไม่รู้ด้วยว่า character ในนั้นจะเป็นอะไร
ไม่มีทางรู้แต่เขาก็มีบางกลุ่มบางคนที่สามารถใช้วิธีคลำ
อืม
พวกนี้จะเป็นเซียนจับดูเขาจะรู้เลยว่าตัวนี้คือตัวอะไร
อืมโอเคทำอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ฮะก็คือการคลำแล้วเขาจะรู้เลยว่ามันทำท่าอะไรเป็นตัวอะไรเป็นพระเอกเป็นผู้ร้าย
โอ้ โอเคทีนี้เราก็จะรู้ด้วยว่ามันเป็นตัวอ่อนหรือตัวยาง
ตัวอ่อนตัวอย่างนี่เราจับเรารู้ได้ทันทีแต่ส่วนใหญ่ตุ๊กตุ่นที่อยู่ในซองถั่วเนี่ย จะเป็นตัวแข็ง แต่ตัวยางเนี่ยจะขายแยกต่างหากให้แพ็คใส่ถุงใสๆให้เห็นเลย
อืม อืม
ตัวยางมาทีหลัง
อืมแสดงว่าตัวยางนี่มีมูลค่ามากกว่าถูกต้องไหมคะ
ราคาในตอนที่ขายถุงถั่ว สมัยผมเด็กๆเนี่ยตัวที่เป็นตัวแข็งมาแรกๆเนี่ย จะราคาประมาณ50สตางค์ถุงบาทหนึ่งถึง6สลึงแต่ ตัวยางเนี่ยจะมาทีหลังแล้วก็ราคาก็จะขายเป็นตัวเหมือนกันแต่จะมีราคาสูงกว่า
แล้วก็มีถั่วอยู่ในถุงเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าตัวยางมาทีหลังแล้วครับ ถ้ามันจะเป็นรุ่นที่มันมีถั่วเนี่ยจะเป็นตัวแข็งซะเป็นส่วนใหญ่
อืมโอเค โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ ส่วนของ MGC นะคะ ก็มีทั้งตัวแข็งและตัวยาง ตัวนี้เป็นตัวยางนะคะ แล้วก็ตัวแบบนี้เป็นตัวแข็ง ซึ่งในถุงเนี่ย ทุกท่านที่สนใจนะคะ จะบอกว่าท่านไม่สามารถจะจับได้ แล้วก็โดยส่วนตัวเราก็จะจับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะไม่กล้า ไปโยกมันเดี๋ยวมันหัก โอเค อันนี้คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆสำหรับตุ๊กตุ่นถุงถั่วเนาะ วันนี้เราก็ได้ทั้งดูทั้งของที่เขามีต้นฉบับมาดั้งเดิม แล้วก็ของ MGC ที่เราผลิตมาเป็นของเลียนแบบเราทำของเล่นในปี 2564 เนี่ย ไปเลียนแบบของ 2,500 เท่าไหร่นะ
ประมาณ 2510 511 แล้วนะ
โอเค คือผีของเราก็ยังไปเล่นใน กลุ่มของเรโทรเขาหากใครสนใจนะคะ ติดตามได้ที่หน้าเพจ แล้วก็ตาม Shopee Lazada นะคะ หน้าเพจของเราก็คือ MG Custom Work Model and Decor ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ